สวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับ พบกับทีมงานเสี่ยโอนะครับ หมูย่างเกาหลีแห่งดงชะพูนะครับ เต่าบินออกฤทธิ์ครับ บ่ายโมงกว่าๆประมาณบ่ายโมงครึ่งนะครับท่านผู้ชม ก็จะ มาดันกบปักหน่อย บางแอ่งมันก็สูงบางแอ่งมันเออบางที่มันก็ลึกนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวขอไถพลิกนาดิน โอ้โหแล้วมีฟางซะด้วย จะมาสองคันนะครับกับอาจารย์โบ้ โอ้โหแล้วก็มีฟางด้วย เรื่องความร้อนไม่ต้องพูดถึงนะครับ แล้วก็ไม่เข้าอีกครับโอ้โหดู แล้วจะเอาดินไปยังไงเนี่ยต้องค่อยๆลูดหน่อยอ๋ออาจารย์โบ้มาแล้วครับนู่น ช่วยกันขย่ำงานนี้ให้เสร็จนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้จะไปแถวพิโลก เดี๋ยววันนี้ก็เอารถไปทิ้งไว้เลยนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้ก็ขึ้นรถไป อ่าตามสภาพนะครับ อาจจะได้ยินคำนี้บ่อยๆนะครับ ให้ทำไงได้นะครับ โอ้มีรถไฟด้วยบ้านผมเจริญแล้ว อยู่แถวปากทางนะครับ พิจิตร โน่นอบตปากทาง ไม่ได้ไม่ได้ต้องหลบไกลๆเต่าบินนี่ถอยไม่รู้ทิศทางครับ นึกอยากเลี้ยวๆเลย ตายเข้านะครับ เอาเปิดหน้าฟางไปก่อนแล้วค่อยซ้ำเที่ยวสอง โอ้เราจะออกมารูปไหนนะครับมันติดฟางด้วยแล้วดินเหนียวด้วยนะ เจ้าของคาดว่าบอกว่าแห้ง ไม่แห้งนะครับไถไปแล้วเจอดินเหนียวเลย เอาพยายามหน่อยครับเต่าบิน อ่าดูไถเปิดฟางไปเที่ยวหนึ่งเที่ยวนี้จะเป็นยังไง อ้าวเห็นดินนิดนึง นี่ครับเราจะพาดินเอาไว้ตรงปักนี้นะครับ รอยรถเกี่ยวบดไว้นี่มันต่ำมากเลยประมาณศอกเลย เป็นปักเลย อ่าเดี๋ยวไถก่อนนะครับ อาจารย์โบน่าจะวิ่งคันมั้ง อ่าเดี๋ยวมัดรวมเลย ก็เดินตัวเปล่าไปนะครับสำรวจ ดินไปด้วย เพราะว่าไม่แน่ใจนะครับว่าตรงไหนอ่อนตรงไหนแข็ง ถ้าจะวิ่งคนาคันนี้ก็ต้องเอาใบด้านหน้าดันเกี่ยวฟางออกไปก่อนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะไป ทับดินมันเป็นโพรงนะครับ อาจารย์โบ้พังเลยครับไม่นั่นแล้วเขาเพราะว่าเขาวิ่งใหม่หมดเลยครับ ยาวๆเลยครับ พังของเก่าเลยแล้วก็ขึ้นรูปใหม่นะครับ เอาเต่าบิน ทั้งฟางทั้งดินเอามา แต่ก็ตัวเขาเองนะครับที่มาปราบน้ำ มาแก้เขาเลย ตรงนู้นต่ำซะแล้ว ไม่รู้ว่าจะวิ่งแหวกได้ลึกสักเท่าไหร่นะครับ คือเจ้าของนานี่บ่นเลย ฟางครับไม่รู้จะเอาไปทางไหน คือปัญหาระดับชาติเลย นู่นแหละครับชายต้นไม้ทิวต้นไม้เขียวๆนะครับยันถนน นี่นะครับรอบนี่แล้วก็ยันอบตอะไรเนี่ยปากทางนี่แล้วก็ไป มีถนนต้นตาลเนี่ยชายคลองนะครับ หกสิบไร่นะครับ ได้ข้าวไปสามสิบกว่าเกวียน ข้าวเป็นโลกนะครับ ประมาณหกสิบเอ็ด หกสิบสองไร่อยู่ประมาณนั้นนะครับ กำลังพังของเก่าอยู่นะครับ เต่าบินลงใบมีดแล้วใบด้านหน้าเลย โอ้โหมองยากเนี่ยฟางมันหลอกตาได้ เป็นนาข้าวโยนนะครับที่เขาทำไปนี่ นี่ขนาดโยนนะครับ โดนกันทั่วหน้าเลย โอ้โหท่านผู้ชมดินค่อนข้างอ่อนนะ สับหลายเที่ยวหน่อยครับ โอ้โหอ่อน วิ่งไปเที่ยวแรก อ่อนขนาดนี้ เที่ยวสองเที่ยวสามนะโอ้โหเอาเรื่องนะครับนี่ แหมถ้าวิ่งแหวกแล้วก็ตากไว้พรุ่งนี้มาทำก็น่าจะโอเคอยู่มั้งเนี่ย เพราะโอ้โหเขาเยอะนะครับ หกสิบเอ็ดหกสิบสองไร่เนี่ยหกสิบกว่าไร่อะตีประมาณนั้นนะครับ เอาไปพร้อมๆกันเลยสองคันนะครับ โอ้โหงานยากเลยครับฟางนี่ จุดก็จุดไม่ได้ครับ จะสูบน้ำใส่ก็ทำไม่ทันอีก เอาแก้ปัญหาไปทีละเปาะครับ แล้วมีฟางไปด้วยอย่างนี้คราวหน้านี่หล่มแน่ ไม่คราวหน้าครับสูบน้ำใส่ทำคราวนี้นะครับ หล่มแน่ๆตรงนี้ อืม ก็ไปช้าหน่อยนะครับท่านผู้ชม ดินมันอ่อน ทั้งฟางและดินนะครับผสมกันมา นี่ก็อยู่กันมาเป็นปีๆแล้วยัง อ่านทางเต่าบินไม่ออกเลยนะครับว่าจะไปทางไหน นี่ไปทางขวาแล้วเอา เมื่อกี้มาทางซ้ายมือนี่นะครับเอาฟางมาโรยไว้ฟางกับดินนะครับ อ่าถอยไปลงที่จะไปไปทางไหนอีกเอา อ๋อสับสับครับสับ อ่าไถมาครับ แหมมันต้องลูดฟางออกไปก่อนนะครับความจริงไปด้านหน้าลูดฟางออกไปก่อนแล้วก็ค่อยไถ ถ้าใบด้านหน้าดันฟางไปก็อย่างนี้นะครับก็ยังพอพลิกหน้าดิน พาดินไปบริเวณด้านรถได้นะครับ ทีละนิดทีละหน่อยไป อือหือเขี่ยเอาครับท่านผู้ชม ดินเหนียวด้วยแน่นด้วยนะครับ อ่ายังวิ่งแหวกอยู่นะครับจานโบ้เรา เอาลึกๆปนๆหน่อยจะวิ่งประกบไม่ง่าย ต้องวิ่งนิ่มๆอย่างนี้ครับเดี๋ยวดินเหนียวมันพันผ่านนะครับจะลำบากเที่ยวสองเที่ยวสามอย่างเงี้ยเที่ยวต่อไปนะครับท่านผู้ชม โอ้โหขอขาดเลยงูเห่า ตัวกำลังเลย กำลังดุเลยครับนี่ โดนผาน ตัวเล็กไปหน่อยนะครับ แม่อาจารย์โบ้สับแม่นซะด้วยขอขาดเลย ตัวเล็กไปหน่อยครับ แม่ร้ายกาจเหมือนกันเนี่ยผานเนี่ย อ่าเจอดินแล้วครับเต่าบิน โอ้โหดินอ่อน ยุบยุบครับยุบ แหม วางผ่านแม่นซะด้วยตรงเรายืนอยู่พอดีเลย ไปเดี๋ยวเราไปยืนบน หัวคันด้านนู้นดีกว่าปลอดภัยกว่า ร้อนๆนี่ครับกับเต่าบิน ดินอ่อนๆนะครับ อ่าฟรีแล้วครับฟรีแล้วครับ สุดยอดครับอากาศ ห้าสิบองศาไปแล้วมั้งเนี่ยอยู่กลางแดดนี่ครับท่านผู้ชม อ๋อสุดยอดความร้อนครับ สู้ๆครับเต่าบิน ดินอ่อนนะครับตรงนี้ เกิดการฟรีบ้างนะครับ อากาศก็ร้อนทำงานก็ยากอีก โอ้โหดุดันเหลือเกิน แม่ท่อเสียงนุ่มนะครับ แต่การทำงานนี่ไม่นุ่มเลย เหยียบโหดจัดครับ อ่ามาใหม่ครับ อืมอย่าถอยมาทางนี้นะ มนุษย์ผู้ไร้ทิศทางครับเต่าบิน โอ้โหจับทางยากเหลือเกิน โอ้ควันดำครับ อ่ะมาใหม่เร็ว อืม ดินอ่อนครับดินอ่อน โอ้โหครับท่านผู้ชมหกสิบไร่นี่ ไม่มีต้นไม้นะครับมีแต่นาอันนาทั้งนั้นเลย มีด้านริมนะครับมีต้นตาลหน่อย โหจะเป็นลมร้อนสุดเลยครับท่านผู้ชม อย่างดีนะครับมาสองคันไม่งั้นจะเหงาเหงาเลยครับ โอ้กว้างมาก ก็ยังมีอีกเยอะครับสำหรับงานของพวกเรานะครับทีมงานอาจารย์โบ้ดงชะพูกับเสี่ยโอหมูย่างเกาหลีแห่ง ดงชะพูเหมือนกันนะครับ ก็ได้มาร่วมงานกันในพื้นที่นี้นะครับ เราก็จะนำเสนอผลงานไปเรื่อยๆนะครับ แต่ตอนนี้ ชักเริ่ม หายใจไม่ทันแล้วท่านผู้ชม เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะไล่ย่ำวิ่งตัด ปาดข้างนะครับ พอเป็นอันเสร็จขั้นตอน โอ้ขออภัยท่านผู้ชมร้อนจัด หายใจไม่ทันแล้ว <laughs> เดี๋ยวจะเป็นลม ก็เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะไว้ติดตามผลงานกันใหม่สำหรับพวกเรานะครับ ก็หมายโอกาสหน้านะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมแล้วก็ติดตามกัน สวัสดีครับ โอ้ยร้อน เหงื่อท่วมเลย ไปก่อนละอาจารย์โบ้ผมอะ